SME DIProm คิดต่างสร้างสไตล์สัปดาห์นี้ จากเขม่าวควันไฟ การเผาไร่อ้อย ช่างเล็กนั่งคิดประดิษฐ์อย่างไม่ท้อถอย จนได้เครื่องตัดลำอ้อย ที่ช่วยสางใบไม่ต้องจุดไฟเหมือนเดิม
อ้อยต้นหนึ่งเนี่ยมันมีกี่ใบแล้วมันทำไงถึงจะออกง่าย
อืม
ทำอยู่อย่างเงี้ยหลายเดือนเราก็มาคิดค้น
อืม
แหวกแนวมาเลย ความคิดผมแหวกแนวมาเลยว่าจะไม่เหมือนใครและยื่นจดสิทธิบัตร
อืม
ส่วนบ้านสวนมะนาวไทยก็เคยหนักใจกับมะนาวล้นตลาด เอามาคั้นก็เหลือเปลือกทิ้งเกลื่อนกลาด จึงต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเกินคาด ทั้งใช้ทำความสะอาดและบำรุงผิวพรรณ
คือเราเข้าไปใหม่ตอนเราทำใหม่ๆเราก็ไม่รู้ครับคือเรียกว่าเคว้งคว้างเลย
อืม ครับ
ผลผลิตออกมาเยอะครับเป็นร้อยไร่อะแต่เราไม่รู้จะขายที่ไหน
อืม อืม
ทีนี้ผมก็เลยว่าผมไม่อยากทิ้งเลยก็เลยต้องมาทำโรงงานแปรรูปมะนาวนี่แหละครับ
ครับ
วันอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ